สวัสดีครับ ผมทักจาก Tux Story นะครับ วันนี้เราต้องออกมาปกป้องมวยไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่การปกป้องมวยไทยจากการเคลมของคนเขมรนะครับ แต่ว่าพวกเราต้องออกมาปกป้องมวยไทยจากการโจมตีของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ผมกล้าพูดได้เลยว่า เป็นกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์นะครับ วงการมวยไทยเราถูก ครอบงำโดยคนกลุ่มนี้มาอย่างยาวนานนะครับ กลุ่มคนที่หาผลประโยชน์จาก น้ำพักน้ำแรง หาผลประโยชน์จากนักมวยไทยครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้กำลังเข้ามาโจมตีศึกวันลุมพินี และก็ศึก One Championship ที่พวกเขาไม่ต้องการให้ใช้คำว่ามวยไทย เป็นที่รู้กันอยู่ว่าวงการมวยไทยตกต่ำเพราะใคร ตกต่ำเพราะอะไร วันนี้วันลุมพินีกำลังทำให้มวยไทยโด่งดังไปทั่วโลก และผู้คนจับจ้องมาที่สนามมวยอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ มันเป็นการปลุกกระแสมวยไทยให้กลับมายิ่งใหญ่ สู่สายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับศึกวันลุมพินีและก็ศึก One Championship แต่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่มีคนไทยกลุ่มหนึ่งกำลังออกมาต่อต้าน ต่างๆ นานาว่าวันลุมพินี One Championship กำลังทำลายมวยไทย ไม่ใช่กติกามวยไทย ต่างๆ นานา ซึ่งเรามองแล้ว มันเป็นเรื่องที่ ผมมองว่าถ้าคุณอยากช่วยกันพัฒนามวยไทย คุณเอาเวลาไปพัฒนาวงการมวยไทย 5 ยก ที่พวกคุณหากินกันมาอย่างยาวนานเนี่ย จะทำยังไงให้ชกให้สนุก จะทำยังไงชกแล้วผู้คนอยากติดตามนะครับ ไม่ใช่เน้นแต่การพนัน เห็นออกมาทะเลาะกันทุกไฟท์ทุกวัน ออกมาประท้วงกันตลอดนะครับ เพราะอะไรนี่นะฮะคุณใช้การพนันนำกีฬา มันไม่มีทางทำให้กีฬาประสบความสำเร็จไปสู่ระดับโลกได้หรอกครับณตอนนี้คุณชาตรีเขาพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบการชกต่างๆ ให้มันไปสู่สากลระดับโลกนะครับ แต่พวกคุณก็กลับมาโจมตี ผมไม่เข้าใจเหตุผลพวกคุณว่ากำลังทำเพื่ออะไร ถ้าคุณต้องการพัฒนามวยไทยจริงๆเนี่ย คุณต้องออกมาพัฒนามวยไทย 5 ยก ปรับปรุงกติกาต่างๆ เนี่ย ให้มันสนุกสนานและเร้าใจครับ มันจะได้ดึงคนเข้ามาดูเยอะๆ ไม่ใช่เอาใจแต่พวก เล่นการพนัน ไม่ใช่เอาใจแต่พวกผีพนัน ที่แต่ละวันเข้ามาวงการ เข้ามาสู่สนามสเตเดียมการแข่งขันต่างๆเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อมาเล่นการพนัน แดงต่อ 2-1 3-1 แม้กระทั่งเราดูการแข่งขันออนไลน์เนี่ยโอ้โหเว็บพนันเข้ามาเพียบเลย คุณเป็นนักมวยไทยคุณชกเพื่ออะไรครับ
เงินครับ
เพื่อเงิน
เลี้ยงครอบครัว
เอาไว้เลี้ยงครอบครัว
ครับ
ใช่ไหมครับชกเพื่ออะไรครับ
เงินครับ
ครับ นี่คือน้องนักมวยนะครับคำตอบชัดเจนทุกคนชกเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวและสร้างอนาคตนะครับ ตอนนี้มวยไทยมีประเด็นเยอะแยะมากเลยสำหรับหัวหน้าค่ายหัวหน้าคณะครูมวยไทยต่างๆนะครับ มีประเด็นเข้ามาเยอะมากนะครับ กับการ ชกมวยของนักมวยไทยที่ ทำให้ ครอบครัวของเขา กำลังมีกินมีใช้แต่กลุ่มหนึ่ง กลับมาบอกว่านี่ไม่ใช่มวยไทย ของจริงมันเป็นมวยไทยของปลอม คนที่กำลังทำให้มวยไทยพัฒนาไปสู่สากลระดับโลกคนที่กำลังทำให้มวยไทยเนี่ยก้าวเข้าไปสู่ ระดับโลกอย่างแท้จริงเนี่ยก็คือศึกวันลุมพินีและก็ศึก One championship ใช่ไหมครับ ดูอย่างตะวันฉาย มีรถ BM มีบ้านราคาหลายล้าน ซุปเปอร์เล็ก มีรถมีบ้านนักมวยดังๆโดยเฉพาะซุปเปอร์สตาร์ซุปเปอร์บอลบัวขาวหรือว่าแม้กระทั่ง นักชกที่ เพิ่งเสียแชมป์ไปอย่างน้องโอ ชีวิตเขาดีมากเลยนี่คือฮีโร่มวยไทย มันควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนักมวยไทยหลังจากเลิกชก หรือว่าชีวิตระหว่างชกเนี่ยถ้าคุณทำดีคุณชกดีคุณควรจะมีชีวิตที่ดีใช่ไหมครับมีบ้านมีรถมีที่ดินมีชีวิตที่ดีหลังเกษียณใช่ไหมครับ นี่คือนักมวยไทยต้องมีชีวิตแบบนี้แต่พวกคุณน่ะสร้างนักมวยไทยให้เป็นหมาล่าเนื้อมากี่ยุคกี่สมัยผมอายุ40ผมได้ยินมาตลอดอะนักมวยเงินแสนตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นมวยเงินแสนถ้าเกิดยังไม่มี One championship เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นักมวยไทยก็จะมีไม่กี่คนหรอกได้หลักแสนก็โอ้ยนักมวยเงินแสนแต่ทุกวันนี้มวยไทยก้าวเข้าไปสู่มวยหลักล้านและอีกไม่นานจะก้าวเข้าไปสู่มวยหลัก10ล้าน20ล้านใช่ไหมครับทุกคน นี่คือวงการมวยไทยมันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ชีวิตนักมวยไทยเนี่ยมันไม่ใช่หมาล่าเนื้อนะครับ กี่สิบปีแล้วที่คุณทำให้มวยไทยนักมวยไทยเป็นหมาล่าเนื้อหลังจากที่เลิกชกไปแล้วไม่ชีวิต ไม่อยากจะพูด คุณยกตัวอย่างมาสักคนหนึ่งลูกน้องพวกคุณอ่ะที่เลิกชกไปแล้วมีใครได้ดีบ้าง กับการชกมวย5ยกน้อยคนมากบางคนเข็มขัด10-20 เส้น ชีวิตหลังการชก ไม่มีใครประสบความสำเร็จน้อยคนมากครับ แต่ทุกวันนี้มวยไทยเป็นกระแสระดับโลกนักมวยไทยพัฒนาตัวเองมีการศึกษามีการปรับปรุงมีการพัฒนาการออกอาวุธคุณบอกว่ามวย One championship เน้นแต่หมัดออกแต่หมัดจะกลายเป็นมวยสากลคุณพูดผิดนักมวยไทยต่างชาติเขารู้ว่าจุดอ่อนของมวยไทยคืออะไรหมัดเขาก็ต้องใช้หมัดมาแก้ทางมวยไทยใช่ไหมครับเราเองต่างหากที่ไม่พัฒนาการชกของเราดูอย่างบางสันเสกสรร ปิตุรัตน์ไม่ใช่ครับเสกสรรอขนเมืองครับ นักชก ที่ชกเมื่อไหร่ไม่เคยเอาเปรียบคนดูแต่ค่าตัวไม่เคยถึงหลัก 300,000 สักครั้งมีแต่แสงมณีขึ้นไปถึง 300,000 ชกระดับบางสันเนี่ยมันต้องเป็นระดับล้านแล้วดูการชกของเขาในวันลุมพินีโอ้มันสุดยอดไฟล่าสุดเมื่อคืนนี้ต่อยได้แบบสุดยอดมากเลยหมัดเท้าเข่าศอกศอกกลับจระเข้ฟาดหางมีทุกอย่างเลยบางสันเขาพูดว่าเขาจะทำและเขาก็ทำจริงๆและสิ่งที่ผมมองเห็นคือผมดูเขาชกมา3ไฟเนี่ยเขาได้โบนัสทั้ง3ไฟเพราะอะไรเขาถึงได้เขาชกแบบสุดยอดทุ่มเท และเมื่อคืนเนี่ยเขาชกได้แบบสุดยอดมากเพราะว่าเขาเดินอัดเดินต่อยจนฝรั่งเนี่ยออกอาวุธไม่ถนัด นี่มันเป็นการชกที่ถูกต้องมากครับที่เดินอัดเดินต่อยฝรั่งแต่นักมวยไทยเนี่ย แต่ละคนเนี่ยทำให้ วงการมวยไทยอ่ะ ตกต่ำเพราะอะไร เต้นเต้น4 ยก ก็เต้น5 ยกก็เต้นเตะแล้วหนีเตะแล้ววิ่งพอเจอฝรั่ง หมัดดีๆต่อยเปี้ยงเดียวรับเพราะอะไร1 physical training ระบบการฝึกซ้อมระบบการแข่งขันถูกควบคุมโดยหัวหน้าค่ายถูกควบคุมโดยนักพนันมึงต้องต่อยแบบนี้แบบนี้มึงห้ามทำมึงถอยพอยก4 ยก 5โบกมือลากันโบกมือทำเพื่อ แล้วคุณก็มาเรียกร้องว่านี่แหละมวยไทยของจริง5 ยกมันของจริงตรงไหน คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าห้าม ONE Championship ใช้มวยไทยคุณเป็นใคร มวยไทยมันเป็นของคนไทยทุกคนนะครับมันถึงเวลาแล้วครับพี่น้องช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปผมพร้อมที่จะชวนทุกคนละ พร้อมที่ออกมาปกป้องมวยไทย ผมมันก็แค่ครูมวยบ้านนอกใช่ไหมครับแต่นี่คือคุณมาพูดแบบนี้คือแบบ มันไม่ใช่ละวงการมวยไทยเราต้องช่วยกันครับคุณก็พัฒนาวงการมวย5 ยกของคุณไปสิครับ ONE Championship เขาห้ามไม่ให้คุณศอกหรอครับห้ามไม่ให้คุณเตะหรอครับห้ามไม่ให้คุณใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยหรอเขาไม่ได้ห้ามเพียงแต่ว่านักมวยไทยที่ผ่านมาอะไรปั้มอย่างเดียวปั้มอย่างนั่นแหละครับมวยไทยที่แท้จริงของคุณเอะอะก็ปั้มไอ้นั่นต่อยเตะชิบหาย โทษทีครับพูด คำหยาบ ไอ้นั่นปั้มปั๊บแทงเข่าดอกเดียวจบเกม ชนะโบกมือลานี่แหละครับมวยไทยที่แท้จริงของพวกคุณ หยุดเถอะครับเอาเวลาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน ใช้ชีวิตสงบแล้วปล่อยให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาพัฒนาวงการมวยไทยเพราะโลกมันเปลี่ยนไปครับ เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะครับอะไรที่มันดีเรารักษาไว้อะไรที่มันไม่ดีเราก็ปรับปรุงและพัฒนาขึ้นไปมวยไทยถูกแช่แข็งความสำเร็จมาอย่างยาวนานคลิปนี้ผมจะต้องทำอีกหนึ่งคลิปนะสำหรับหัวข้อนี้ ทุกวันนี้ฝรั่งต่างชาติเขารู้จุดอ่อนของมวยไทยนั่นคือมวยไทยเนี่ยหมัดไม่ดี ป้องกันหมัดไม่ได้ดูอย่างน้องโอเสียแชมป์เพราะอะไร เพราะระบบป้องกันหมัดไม่ดี เฮกเกอร์ตี้เนี่ยเขาเห็นสัญญาณที่น้องโอเนี่ย โดนนักชกรัสเซียเนี่ยต่อยเกือบร่วงละเวลานั้นมีระฆังดังขึ้นมาช่วย เขาเห็นจุดอ่อนแล้วว่าน้องโอเนี่ยเวลาเตะเนี่ยเปิดหน้าเขาก็ใช้จังหวะนี้แหละโต้กลับสุดท้ายเขาแผนเขาก็สำเร็จสามารถชนะน้องโอได้ภายในยกหนึ่งแบบช็อกโลก นะครับเพราะฉะนั้นต่างชาติเขาศึกษาและเรียนรู้มวยไทยและที่สำคัญเขาก็เรียนรู้ว่าจะชกกับนักมวยไทยยังไง ถ้าเรายังฝึกและสร้างนักมวยไทยให้ชกแบบมวย5 ยกอ่ะ1 2ไม่ทำ3ทำหน่อย4นิดๆ5วิ่งหนีรอบเวทีนี่แหละมวยไทยที่แท้จริง วันนั้นแหละหายนะของมวยไทยที่แท้จริงกำลังจะ เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับหายนะทำให้มวยไทยเนี่ยถูกทั่วโลกไม่สนใจ ตอนนี้มวยไทยกลับมายิ่งใหญ่อย่างสมบูรณ์แบบ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก นักชกที่ฝึกฝนมวยไทยทุกคนมุ่งหน้าอยากมาชกที่วันลุมพินีและก็ One championship คุณไม่ภาคภูมิใจเหรอครับกับสิ่งที่ บอสชาตรีเขากำลังทำอยู่ คุณอยู่วงการมวยไทยคุณควรออกมาช่วยกันส่งเสริมใช่ไหมครับ อะไรที่มันไม่ดีแล้วก็แก้ไขอะไรที่มันดีก็ต้องช่วยส่งเสริมใช่ไหมครับ ผมว่าเอาเวลาไปพัฒนาวงการมวย5ยกแล้วไม่ให้การพนันนำหน้ามวย5ยกดีกว่านะครับล่าสุดเป็นไงครับเพชรโทเพชรเอกอะไรนั่นโดนสั่ง เลิกชกไปเพราะอะไร การพนัน กลโกง ล้มมวย เพราะอะไรนักมวยที่ล้มมวยเนี่ยเขาต้องการอะไรเงินใช่ไหมครับเงินถ้าค่าตัวคุณได้หลัก2 ล้าน3 ล้าน10 ล้านคุณคิดว่านักมวยเขาจะล้มมวยไหม นักมวยล้มมวยเพราะว่าเงิน นักมวยชกมวยก็เพราะเงินถ้าเขามีรายได้ที่ดีถ้าเขามีเงินเยอะไม่มีใครหรอกที่เขาอยากจะล้มมวยสติมันจะมี นะครับวงการมวยไทยถูกผีพนันครอบงำมาอย่างยาวนาน หยุดนะครับ ถ้าเมื่อไหร่มีการสั่งแบนไม่ให้ One championship ใช้มวยไทย ช่องนี้ผมขอเป็นช่องที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องมวยไทย กับคนที่พยายามทำลายมวยไทยอย่างแท้จริงนั่นก็คือคนไทยด้วยกันเองนี่แหละ เราพี่น้องคนไทยครับจงออกมาล่ารายชื่อนะครับถ้าเมื่อไหร่มีการ สั่งวันลุมพินีไม่ให้ใช้คำว่ามวยไทยมวยไทยมันเป็นของคนไทยทุกคนเป็นของคนทั่วโลกนะคุณจะมาสั่งห้ามไม่ได้ตราบใดที่กติกาของเขาเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ คุณว่า มวยไทยมันต้องใช้นวมใช่ไหมมันปรับเปลี่ยนตามกติกาและรูปแบบการชกได้ ตามแต่ละโปรโมเตอร์ที่เขากำหนด นะครับเพราะฉะนั้น กฎกติกาต่างๆเรามาคุยกันสิครับคุยกันเพื่อหารือกันเพื่อปรึกษากันและพัฒนาวงการมวยไทยให้มันยิ่งใหญ่และทำให้นักมวยไทยมีกินมีใช้หลังจากเลิกชกครับไม่ใช่ใช้ชีวิตเป็นหมาล่าเนื้อนะครับ มันหมดยุคแล้วครับที่นักมวยไทยเป็นหมาล่าเนื้อ พวกคุณมีกินมีใช้เพราะมวยไทย มันผิดด้วยเหรอครับที่นักมวยไทยกำลังมีกินมีใช้ คุณต้องการให้เขากลับไปเป็นหมาล่าเนื้อต้องการให้เขากลับไปใช้ชีวิตที่ตกต่ำเหมือนเดิมใช่ไหมครับมันถึงจะเรียกว่า มวยไทยที่แท้จริง นักชกที่เลิกชกไปแล้วใช้ชีวิตยังกับหมาล่าเนื้อหมาขี้เรื้อน นั่นแหละครับนักมวยไทย หยุดเถอะครับหยุดทำร้ายมวยไทยเราจงมาช่วยกันส่งเสริมมวยไทยให้ยิ่งใหญ่ และเจริญ ไปสู่สายตาชาวโลกอย่างแท้จริงด้วยการพูดคุยกันปรึกษาหารือกันอย่าเตะตัดขากันอีกเลยผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ